ก็เสียบลงไปเลยจ้ะก็เอาดินปิดนี่นิ้วโป้งกดล่างอย่างนี้แล้วก็แล้วก็นิ้วก้อยโกยดินปิดรู เฮ้ยได้ละโอ้ทุกคนได้อยู่ เอาเปลือกมันออกนะทุกคนแล้วก็โยกไปเลยจ้าโยกไปเลยจ้า
ดำนาวันแม่ เกี่ยวข้าววันพ่อ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดำนาที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนหนองปลาไหล พัทยาก็มีนานะจ๊ะ ที่นี่เขาจะจัดกิจกรรมทุกปีเลย และปีนี้จะเป็นปีที่ สิบสอง แล้ว วันนี้มีกิจกรรมมากมายหลายอย่างเลยนะ ทุกปีที่นี่จะมีกิจกรรมปล่อยปลาไหล เพราะแต่ก่อนเนี่ยปลาไหลที่นี่จะเยอะมาก มันจึงเป็นที่มาของชื่อหนองปลาไหล มีเด็กๆในพื้นที่พัทยามาร่วมกิจกรรมกันอย่างมาก ก่อนจะลงไปดำนาจริง ก็จะมีคุณลุงคุณป้ามาสาธิตวิธีการดำนาปักกล้าข้าว ตอนนี้คุณป้าก็กำลังสอนเราดำนาอยู่นะ นี่เราว่ามันก็ไม่ได้ยากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดำนาจริงกันเลย
ขออันนี้หน่อยได้ไหมคะเอาไปซะเยอะเลยเหมือนจะทำหมดอ่ะ โอ้มีฝั่งนู้นด้วยนี่หว่าเชี่ยมันลื่นนะเว้ย ไม่ลึก นี่นะทุกคนอันนี้เป็นการดำนาครั้งแรกของฉันเลยเพราะฉันไม่เคยดำนาเขาบอกว่าให้เอา สี่ถึงห้า ต้นแบบนี้ทำรากให้มันเท่ากันนะทุกคนแล้วก็เสียบลงไปเลยจ้ะก็เอาดินปิดนี่นิ้วโป้งกดรากอย่างนี้แล้วก็แล้วก็นิ้วก้อยโกยดินปิดรูเปล่าไม่รู้พรุ่งนี้มาลอยหรือเปล่าเหมือนมันจะล้มเลยอ่ะ ครั้งแรกที่ฉันมาดำนาฉันไม่เคยดำนาเลยจ้ะเรายังได้ถึงไหนเลยคือว่าเหนื่อยมาก กว่าเราจะได้ข้าวแต่ละเม็ดอะคือเวลานานมากแล้วก็เหนื่อยปวดหลังมากทุกคนชาวนาเขาต้องมานั่งทำไปยืนทำเนี่ยแล้วปวดหลังกันมากเลยแน่เลยเนี่ยทำไมเขาทำกันเร็วจังทำไมเราทำช้าจัง อืมกลิ่นติดเลย
นั่งท่าไหนเลือกได้
อ๋อต้องเลือกท่ากัน เดี๋ยวเรามาเลือกท่านั่งขูดมะพร้าวก่อนนะคะทุกคน
นั่งเหมือนซ้อนมอเตอร์ไซค์ใช่
แล้วขูดไง เฮ้ยได้ละโอ้ทุกคนได้อยู่ เนี่ยเราต้องค่อยๆขูดนะทุกคนมันแบบว่าทำไม่เป็นอ่ะมันแบบเสียวมือมากอ่ะมันแต่มันก็ได้อยู่นะเขาบอกว่าไม่ต้องกดแบบไม่ต้องใช้แรงเยอะเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมะพร้าวมันจะแบบโดนตรงขอบกะลา ทุกคนมันออกอยู่เนี่ยจ้านี่เห็นไหมนี่มันมันออกอยู่นะทุกคนเห็นไหมแบบมันเลิศมากอ่ะเขาบอกว่าจะนั่งท่าไหนก็ได้ที่แบบเราสบายที่สุดอ่ะเออแต่แบบเกรงใจไปงั้นหน้าแหกขาไปแล้วจ้า เขาใช้ข้างๆนะ แต่เมื่อกี้เราอ่ะใช้ตรงกลางเลยจ้า
ไอ้นี่ข้าวให้มันพองเป็นข้าวต่อ
อ๋อ
ไปเรื่อยๆลูก
อันนี้เราก็กำลังข้าวอยู่นะ ตอนนี้ข้าวกำลังแตก
กวนต่อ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  ไม่ให้มันกระเด็นเฉยๆกวนไปเอาฟังเสียงมันจะเงียบพอเงียบปุ๊บเราเปิด
อ๋อ
แล้วมันก็จะพอดี
เงียบแล้วค่ะ
อ่าเงียบแล้วเห็นไหม
ไม่
อ่ามาโอ๊ย อายุสิบสามโลค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็จะเคาะให้ข้าวเปลือกมันออกนะทุกคน แล้วก็โยกเลยจ้า โยกเลยจ้า แล้วอันนี้มันกินได้เลยไหมคะ อันนี้กินได้เลย
ไปป๊อปคอร์น
อันนี้เขาก็จะเก็บ จ๋าถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ หนึ่งสองสามอีกรูปนะคะ หนึ่งสองสาม มันหอมมากเลย
ออกคนละแบบกับข้าวโพดนี่มันจะหอมกว่า
อืม อ่า อันนี้เราก็กำลังเก็บข้าวเปลือกมันออกนะทุกคนเราลองชิมก่อน ไม่หอมอ่ะ แต่มันก็ไม่มีรสชาตินะ เพราะมันก็เป็นข้าวอ่ะ อืมอร่อยมาก อ๋อทำน้ำกะทิ แล้วก็ราดราดกินเหรอคะ
ร้อน
ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนหนองปลาไหล จะมีกิจกรรมดำนาช่วงเดือนสิงหาคม เกี่ยวข้าวช่วงเดือนธันวาคม จึงเป็นที่มาของสโลแกน ดำนาวันแม่ เกี่ยวข้าววันพ่อ และที่นี่นะคะ เขาก็จะมีรับนักท่องเที่ยวมาเรียนรู้วิถีชุมชน ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่เราเลือก กิจกรรมของเขาก็จะมีมากมายเลย เช่น เพ้นท์กระเป๋า cooking class ดำนา แช่เท้า ใครจะรู้ พัทยาก็มีนา นี่ดูสิบรรยากาศของเขาแบบน่าอยู่มากๆเลยทุกคน อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของเรานะ ว่าเราจะพาไปลันลาที่ไหน ไปกันนะ